ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ต้องกลัว
นะฮะ
ซึ่งเราก็มีกฎหมายใหม่เหมือนกัน
ครับ
คือกฎหมายคุ้มครองพยาน
ครับ
ซึ่งเรามีทีมงานที่ที่จะช่วย
ฮะ ครับ
ขอให้บอกเถอะว่าว่าท่านเดือดร้อนยังไงอะไรยังไงแล้ว
ครับ
เอ่อ เราเรา คิดว่าเรามีความ ชำนาญพอสมควรในในในเรื่องนี้
ครับสรุปก็คือผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับปปชหลังจากนี้เนี่ยถ้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับการทุจริตในบางกรณีเนี่ยนะครับแล้วเอาข้อมูลมาให้ก็มีกฎหมายที่จะคุ้มครองได้ว่าอาจจะกันไม่เป็นพยานนั่นหมายถึงว่าไม่ได้รับโทษ
นะครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
และถ้าหากถูกอำนาจมืดอิทธิพลอะไรต่างๆมาคุกคามก็มีกฎหมายคุ้มครองพยานในการที่จะ
ก็มีฮะ ถูกต้องครับ
ที่จะคุ้มครองให้
ครับเอ่อแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ถึงขนาดต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียง
ครับ อืมอืม
ต้องไปอยู่เซฟเฮาส์อะไรแต่ว่าท่านท่านขอให้มา ช่วยเหลือโดยโดยมาตรวจตราดูแล้วก็ช่วย
ครับ อืม ครับ
ป้องกัน ว่าไอ้ไอ้เนี่ยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เริ่มต้นแล้วฮะ
ครับ ครับกฎหมายนี้ใช้มานานหรือยังฮะ
ก็ตั้งแต่ปีห้าสี่ที่มีกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ย
อืม ครับ ถือว่ามีมีเครื่องไม้เครื่องมือใหม่
คือฮะ ครับ